สวัสดีครับ สบายสบายนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศนะครับ ร้องได้ไหมฮะ ร้องไปด้วยกันนะครับ One two เลิกดีกว่า ขอบคุณทุกเสียงที่ถาโถมเข้ามาครับ ครับผมลุ้นอยู่ฮะ เห็นกันอยู่รู้ว่าเธอเองก็รอ ใช่หรือเปล่า พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรัก ว้าว เปลี่ยนให้ฉันเป็นแฟนเธอได้หรือเปล่าไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยินดีเมื่อไร แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ คิดดูก่อนก็คิดให้ดีก่อนถ้าไม่สะดวกตอนนี้มาจำไว้ก่อนไม่ต้องรีบหรอกฉันนั้นยินดีจะรอ คอยบอก พอจะมีแนวทางเหมือนกันไหม ใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรัก สู้ๆครับทุกท่าน เปลี่ยนให้ฉันโอ้โห ไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยังดีเมื่อไร ส่งสัญญาณมาก็พอ ขอเช็คเสียงคนมีความสุขวันนี้ได้ไหมฮะ เอาแบบมีความสุขหลอกลวงให้หน่อยก็ได้ฮะส่งเสียงได้ไหมฮะอีกครั้งนึงครับ ขอบคุณนะครับ สบายๆนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับง่ายๆนะครับง่วงนอนก็มีเต็นท์ให้ด้านนี้นะครับ โอเคนะ ไปครับ พอจะมีแนวทาง ได้ไหมใจของฉันและเธอตรงกันไหม เปลี่ยนเป็นรัก ฝั่งหลังได้ไหมฮะเปลี่ยนให้ฉัน ไม่อยากเดินเงาเงา มีเธอแล้วมันอุ่นหัวใจ เปลี่ยนเป็นคู่ใจกันดีกว่า อยากเป็นมากกว่าเพื่อนโอเคไหม เธอยังดีเมื่อไร แค่ส่งสัญญาณมาก็พอ โอเคเมื่อไรมองตานิดหนึ่ง บอกรักเลยก็ดี
ขอบคุณครับ ได้ไหมฮะ อีกไหมฮะอีกไหมฮะ ฝั่งหลังก็สามารถทำได้นะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่ติดใกล้กับเขตโรงพยาบาลใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถส่งเสียงได้เลยนะฮะ รอนานไหมครับ นานนะครับอย่าเพิ่งหลับกันนะครับ ข้างๆเรามีเต็นท์ให้นะครับ ฮะ อ๋อที่นอนก็มีนะครับอ๋อนี่เราทำธุรกิจขายตรงกันเลยนะครับตอนนี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับผมนนทนนท์จาก I AM นะครับ สวัสดีนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมในกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับลดทะลุพิกัดนะครับ ไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์นะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นการนำสินค้ามาลดราคากันนะครับสูงสุดถึง 80% เลยนะครับ ก็ทำวันนี้ทำการบ้านพอดีนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีเวลาทำการบ้านนะครับก็วันนี้ ถ้าร้องได้นะครับร้องไว้ด้วยกันนะครับ วันนี้อาจจะ มีปัญหาทางสุขภาพนิดหน่อยนะครับร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ สวัสดีค่ะ bye bye แล้วเอากลับแล้วเหรอเพิ่งมาเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ทำงานได้ยังลูก ทำงานได้แล้วนะ ได้โอเคครับน้องอนุญาตแล้วนะครับ